สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน4ประตูสภาพสวยๆ top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,000 top สุดเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ 269,000 บาทนะคะ ดาวน์ 20,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยๆนะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ คันนี้รับประกันเกียร์ให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นรถที่ขับและปลอดภัยเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ สภาพสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ Ford Focus 4 ประตูเครื่องยนต์ 2,000 top สุดเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ดาวน์ 20,000 บาทค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ